สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องที่รักครับ เพื่อนหนุนใจ ในครั้งนี้นะครับจะพูดถึง เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะมีส่วนให้เราเป็นเพื่อนหนุนใจที่จะสนับสนุนการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ ของ เพื่อนพี่น้องที่อยู่กับอาการทางจิตเวชที่มีประสบการณ์ตรงด้านจิตเวชให้ก้าวไป สู่สุขภาวะนะครับในตอนที่แล้วเราพูดถึง8มิติของสุขภาวะแล้วจะได้เห็นแล้วว่าเป้าหมายหรือคำว่าสุขภาวะที่ต้องการนั้นมันมี มิติใดบ้างที่เราได้ พูดถึงมันแล้วก็จะมุ่งไปสู่มันนะครับคราวนี้ตัว Recovery เนี่ยนะครับวันนี้เราจะพูดถึง องค์ประกอบพื้นฐานนะครับในการฟื้นคืนสู่สุขภาวะที่บอกฟื้นคืนฟื้นคืนฟื้นคืนสู่สุขภาวะนั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรเป็นพื้นฐานบ้างในเรื่องของ การฟื้นคืนหรือ Recovery นะครับ หัวข้อแรกนะครับ ก็คือ Hope นะครับหรือความหวังแน่นอนเราจะต้อง มีความหวังอยู่เสมอหรือในขณะที่เราเป็นเพื่อนหนุนใจให้กับผู้ฟื้นคืนสุขภาวะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นผู้ดูแลเป็นคู่รักเป็นจิตอาสาหรือเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงด้วยกันซึ่งดีขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งไปหนุนใจ เพื่อนผู้มีประสบการณ์ตรงด้วยกันนั้น นะครับแนวทางของ Recovery นั้นจะต้องประกอบด้วยความหวังเสมอ ถ้าคุยไปคุยมาแล้วสิ้นหวังแล้วจบด้วยความสิ้นหวังท้อแท้เนี่ย คงไม่ใช่พื้นฐานแนวทางของ Recovery แล้วนะครับ ซึ่งความหวังนั้นมันจะมีได้มันก็ประกอบด้วยอย่างน้อย2ส่วนหลัก คือ 1 ความศรัทธาในความดีงามของตัวเราเองในประสบการณ์ความสามารถที่เรามี นะครับกับ2ก็คือมองเห็นช่องทางว่ามันมีการฟื้นฟูได้หายได้จริง อย่างผมเอง ก็วนเวียนอยู่กับอาการทางด้านจิตเวชมาถึง 25 ปี แต่เมื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยา นะครับจิตบำบัดกิจกรรมบำบัดการฟื้นคืนสู่สุขภาวะอย่างเต็มรูปแบบ1ปี ในท้ายที่สุด6เดือนหลังคุณหมอก็ทยอยลดยาให้จนท้ายที่สุดผ่านไป1ปีเต็มในเดือนสิงหาคม 2562 คุณหมอจิตแพทย์ก็ได้ ให้หยุดยาทางด้านจิตเวชนะครับเมื่อใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติแล้วก็สามารถทำกิจหน้าที่ประจำวันรวมถึงการเป็นจิตอาสาสนับสนุนให้กับเพื่อนพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้น มีความหวังแน่นอนครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวัน ตามสภาวะความพร้อมของแต่ละคน นะครับเราไม่เปรียบเทียบกับใคร นะครับนั่นคือข้อที่1ความหวัง นะครับ หัวข้อที่2นะครับคือ Self Direction หรือมีอิสระในการตัดสินใจด้วยตัวเอง อันนี้สำคัญมากนะครับ เวลาจะค้นหาเป้าหมายชีวิต เป้าหมายในการฟื้นคืนสุขภาวะ ถ้าเราในฐานะเพื่อนหนุนใจได้สนับสนุนให้เขามีอิสระในการเลือกเป้าหมาย เลือกวิถีแนวทางที่เขาจะฟื้นคืนได้ เขาจะมีพลังที่จะตามความฝันของเขานะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งเราจะพบว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุก่อให้เกิดความเครียดความกดดันทางจิตเวชนั้น ก็ว่าเพราะว่าถูกบีบบังคับนะครับ ถูกครอบงำถูกกดดัน ในเรื่องของวิธีปฏิบัติหรือเป้าหมายในการเรียนการทำงานหรือเป้าหมายในชีวิตมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่อยู่บนพื้นฐานของให้ผู้ฟื้นคืนนั้นเขาได้มีอิสระในการตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง นั่นคือแนวทางการฟื้นคืนสุขภาวะหรือ Recovery นะครับ ถัดไปคือ Individualized คือเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับ แนวทางการฟื้นคืนแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน รายละเอียดครอบครัวที่มาที่ไปสภาพอาการ สภาพแวดล้อมแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น การฟื้นคืนสู่สุขภาวะแนวทางปฏิบัตินะครับ วิธีทางต่างๆ จะต้องเป็นเรื่องเฉพาะตัวสำหรับบุคคลคนนั้นเท่านั้น ซึ่งจะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราจะได้คุยกันในตอนต่อๆไปนะครับ นอกจาก individualize แล้วถัดมาก็คือ empowerment นะครับ empowerment นั่นหมายถึงการเสริมพลังหนุนใจ เสริมพลังก็คือดังเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นเขามีอะไรเป็นแรงบันดาลใจ เขาอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อใครนะครับ ถ้าเขาฟื้นคืนมาแล้วสิ่งไหนที่เขาอยากทำมากที่สุด เขามีใครเป็นบุคคลต้นแบบ เขามีสิ่งไหนสนับสนุนพลังชีวิตของเขานะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องของการเสริมพลังใจ ถัดไปก็คือ holistic holistic นั่นคือการดูแลแบบองค์รวม องค์รวมยังไงก็ได้แก่ 8 มิติของสุขภาวะที่เราได้คุยกันไปในตอนที่แล้ว เพื่อนๆกลับไปคลิกตามดูได้แล้วจะทำลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะครับ ถัดไปคือ non linear คือไม่ราบเรียบเป็นเส้นตรงนะครับ บางทีดีขึ้นแล้วอาจจะกลับไปชะลอถดถอยไปไม่สบายหรือป่วยซ้ำได้ แล้วก็กลับมาดีขึ้นใหม่ได้ การวางแผนต่างๆก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าต้องทำไปทีละขั้นว่าอ้าวอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะ ออกไปทำความสะอาดบ้านนะ ไปซักผ้ารีดผ้านะ เขาอาจจะก้าวกระโดดขยับไปที่อยากเข้าไปทำงานหรือกิจกรรมการฟื้นฟูเลยก็ได้ หรือเมื่อเขาดีขึ้น เขาอาจจะลัดขั้นตอนไปขอกลับไปเรียนหนังสือ หรือกลับไปหางานทำเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียงตามลำดับเสมอไป แล้ว คำตอบสุดท้ายคือความเหมาะสมซึ่งตัดสินใจร่วมกันระหว่างผู้ดูแลเพื่อนหนุนใจกับ ผู้ฟื้นคืนสุขภาวะให้เขาได้มีโอกาสเลือก ของเขาด้วยตัวของเขาเองนะครับถัดไปคือ strength base ก็คือ เสริมพลังด้วยจุดแข็งจะทำให้เขาก้าวข้ามได้เร็วอันนี้พูดไว้ในหมวดใหญ่เลยนะครับในหัวเรื่องว่าฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งเพื่อนไปตามดูในคลิปได้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์มาให้ด้วยนะครับ ถัดไปก็คือ peer support นะครับหรือเพื่อนเสริมสร้างชีวิต หรือเพื่อนผู้คอยสนับสนุนแบ่งปันประสบการณ์ในการฟื้นฟู คล้ายเคียงกับที่เราทำเพื่อนหนุนใจหรือ supportive peer เนี่ยแต่ถ้าเป็น peer support เต็มรูปแบบนั้นจะต้องเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงเท่านั้นที่ฟื้นคืนมาระดับหนึ่งแล้วเข้ามาเรียนรู้อบรมแล้วก็กลับไปหนุนใจ เพื่อนผู้มีประสบการณ์ตรงด้วยกันนะครับแต่สำหรับ SupportivePal นะครับหรือเพื่อนหนุนใจของเรานั้น สำหรับทุกคน ที่มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนการฟื้นคืนให้กับผู้อยู่อาการทางจิตเวชสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้นะครับแล้วก็ถัดไปก็คือมี respect นะครับหรือมีความเคารพให้เกียรติกัน นะครับ นั่นยังรวมถึงการเป็นปากเป็นเสียงรักษาสิทธิรักษาเสียง ให้กับผู้ฟื้นคืนสุขภาวะอย่างเช่น เราอาจจะสามารถไปช่วยเป็นปากเป็นเสียงเชื่อมโยงให้กับโรงเรียนหรือสถานที่ทำงานของผู้อยู่กับการทางจิตเวชว่าให้เกิดความเข้าใจว่าเขายังมีการรู้คิดได้เขาดูแลรักษาตัวเองและสามารถที่จะเข้าร่วมเรียนหนังสือกับ เพื่อนในรุ่นเดียวของเขาได้สถานที่ทำงานก็เช่นเดียวกันถ้าเราช่วยกันสร้างความเข้าใจเหล่านี้เป็นปากเป็นเสียงเหล่านี้มันก็จะช่วยให้ผู้อยู่กับอาการทางด้านจิตเวชและผู้ฟื้นคืนสุขภาวะนั้นเขาได้ก้าวต่อไปได้อย่างเข้มแข็งสง่างาม และสุดท้ายนะครับก็คือ responsibility ก็หมายความว่า ในการก้าวคืนสู่สุขภาวะนั้นเขาตัดสินใจยังไงเขาต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจนั้นนั่นคือ ความเป็น ผู้ที่มี วุฒิภาวะ ในการฟื้นคืนก็คือเลือกแบบไหนคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณเลือกนะครับคุณตัดสินใจแบบไหนไปแล้วจะดีจะร้ายอะไรเรารับผิดชอบแล้วเรามาช่วยกันปรับปรุง พัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับข้อมูลการฟื้นคืนสู่สุขภาวะหรือ Recovery ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณฝ่ายพัฒนานะครับหน่วยบริการให้มีความเป็นเลิศเฉพาะทางของโรงพยาบาลศรีธัญญากรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ขอบพระคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยครับขอให้เพื่อนมี ความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะและเป็นเพื่อนหนุนใจที่มีความสุข ทุกๆวันครับสวัสดีครับ